สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราได้รับพัสดุมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งของที่เราได้นั่นก็คือ ที่เห็นก็รู้แล้วใช่ไหมล่ะ นั่นก็คือ ฟิกเกอร์ลาย Heartrocker หรือพี่เอกนั่นเอง ส่งเร็วมากๆ คือประมาณวันสองวันเองมั้งครับ ก็ได้ของแล้วอะทั้งที่ผมแบบอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะ กล่องอะไรคือดูดีเลยนะครับ มีการห่อ bubble กันกระแทกมาเป็นอย่างดี Toylaxy เป็นค่ายที่สร้างโมเดลฟิกเกอร์พวกนี้เนี่ย ใช้งานฝีมือแบบ handcraft กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
ว้าว
โอ้โห ก็คืองานประณีตมากๆ ผมก็เคยสั่งมาแล้วนะครับ หลายๆตัว โอเคมา แกะกันเลย ตัวกล่องก็ไม่มีเสียหายนะครับ เท่าที่ดูแบบคร่าวๆเมื่อกี้ และนี่ก็คือโมเดลของพี่เอก Heartrocker เย้ สวยมาก ต้องบอกเลยนะครับว่า รายละเอียด detail อะไรคือค่อนข้างดีเลย เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะมีตำหนิอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่มีเนี่ยคือดีเลยนะ จะได้ไม่ต้องส่งเคลม โอ้โห เส้นผมพี่เอกคือแบบ แดงจี๊ดจ๊าด มาพร้อมกับหน้ากากคู่ใจ เราสามารถถอดหน้ากากได้นะครับ ซึ่งโฉมหน้าที่แท้จริงของพี่เอกก็คือ คือ และในกล่อง นอกจากจะมีฟิกเกอร์แล้ว ก็ยังมีใบ certificate ให้เราอีกด้วย Premium Figure Number สองแปดหกสี่ หรือก็คือฟิกเกอร์ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ สองพันแปดร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง ส่วนตรงนี้จะเป็นลายเซ็นของพี่เอก Heartrocker นะ ลายเซ็นคือทั้งเท่และน่ารัก มีรูปหัวใจด้วย
君の虜にな
หลังจากที่ติดนกอ้วนแล้วนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้เลย ข้างหน้านะครับจะเป็นนกอ้วน สัญลักษณ์ของชาวร้อนใน ส่วนข้างหลังก็จะเป็นนกอ้วนสีแดง สีโปรดของพี่เอก แล้วก็ที่ตานะครับ จะเป็นประกายไฟ ซึ่งนี่คือสัญลักษณ์ของสมาชิกร้อนในสองปี ดูน่ารักและน่าเกรงขามไปพร้อมๆกัน ส่วนตรงด้ามจับนะครับ มาพร้อมกับคาถาทรงไม้ดูดซ่วม และกระดาษทิชชู่อันเป็นสิ่งสำคัญประจำตัว ข้างหลังนะครับ จะมีชื่อเขียนว่า hrk ซึ่งจะเห็นได้เลยนะครับว่าตรงตัว K นั้นถูกตัดไปแบบเนียนกริบ ซึ่งในเว็บนะครับ ก็มีคำบรรยายไว้ว่า โดนคมดาบแห่งมิเคล่าตัดไป น่าจะเป็นมิเคล่าจากเอลเดนริงนะ ส่วนตรงมือขวานะครับ จะถือนาฬิกาคู่ใจ เป็นนาฬิกาที่ตั้งปลุกผู้ติดตามทุกๆเก้าโมงเช้า ซึ่งเป็นเวลาส่วนมากที่พี่เอกจะลงคลิป และตรงฐานก็มีรายละเอียดค่อนข้างดีเลย ทำเป็นรูปคีย์บอร์ด โดยเขียนว่า see you again yesterday หรือก็คือคำพูดติดปากของพี่เอก เวลาปิดคลิปนั่นแหละ see you again yesterday อย่าลืมไปร้อนในนะครับ เจอปืน
See you again yesterday อยู่ในไปร้อนไหนนะครับ เชียร์ปืน
แต่ตรงคีย์บอร์ดนั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพื่อนๆเห็นกันไหมว่าที่คีย์บอร์ดนะครับจะเป็นสีกากเพชร ซึ่งนี่ก็หมายถึงน้องจูน จากเกม Little Misfortune น้องจูนแจกความสดใส เป็นอีกเกมที่ dark มาก dark เกินภาพไปมาก ส่วนที่ขาข้างขวา พี่เอกจะวางเท้าไว้บนล้อรถ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะหมายถึงการขับรถที่พี่เอกไม่ค่อยจะถนัดสักเท่าไหร่ ทางตรงคือทางที่เร็วที่สุด วลีเด็ดของพี่เอก ต่อมานะครับเป็นคอกีตาร์ น่าจะหมายถึง Heartrocker หัวใจชาวล็อก
ฉันกำลังยืนอยู่ท่ามกลางความผิดหวัง
และตรงนี้นะครับ มีหน้ากากสีทองวางอยู่ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นหน้ากากของฮิกจากเกม Death Stranding ผิดถูกยังไงเพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เป็นอีกเกมหนึ่งที่พี่เอกเล่นยาวมาก และผมชอบมากเช่นกัน ส่วนตรงนี้จะมีหินที่สลักคำว่า Imposter หรือก็คือโลในเกม Among Us และ Good Good Duck เห็นไหมครับ ตรงด้านขวา เราจะเห็นเป็นกระดูกของอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นกระดูกของคนที่ถูกพี่เอกจัดการไปแล้ว หรือไม่แน่ พี่เอกก็เป็นคนโดนจัดการเอง และด้านซ้ายก็จะมีเหมือนหน้าคนอะไรสักอย่างอยู่ ซึ่งอันนี้นะครับ ก็คือหน้าตาของตัวละครพี่เอก จากตกตึกเดอะซีรีส์ บอกเลยว่าเป๊ะมาก ส่วนปีกนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นปีกจากโลโก้เก่าของพี่เอกแน่ๆ และนอกจากนี้ก็ยังมีสติกเกอร์มาให้เราตกแต่งฟิกเกอร์อีกด้วย บอกเลยว่ามีหลากหลายมาก เอาไปตกแต่งตัวฐานของเราได้ตามใจชอบเลย แล้วแต่เราจะดีไซน์ อันแรกนะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์ตูตีปืนกลคู่ใจของพี่เอก หนึ่งจุดหนึ่งสาม เกรดเฉลี่ยที่ต่ำที่สุด แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นดวงอาทิตย์ขึ้นลงสามรอบ ซึ่งก็หมายถึงสถิติที่พี่เอกเคยเล่นเกมต่อเนื่องยาวนานที่สุด ก็คือเล่นติดต่อกันนะครับ ยาวนานถึงสามวันเลยทีเดียว ไม่หลับไม่นอนจริงๆ กับชายคนนี้ ส่วนสองอันนี้นะครับ หมายถึงน้องปสอง แมทที่พี่เอกประทับใจ
สวัสดีครับพี่ ผมปสอง
ถามจริง
และอันนี้เป็นสติกเกอร์รูปโตเกียวทาวเวอร์ สัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่น เป็นประเทศแรกที่พี่เอกได้ไป ส่วนอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นโลโก้เก่าของพี่เอกนะ ป้ายแดงฟิล์ม เฮ้ย โฉมหน้าที่แท้จริงของพี่เอก ถึงจะเป็นเวอร์ชันการ์ตูนก็เถอะ แต่อย่างน้อยนะครับ เราก็ได้เห็นกันแล้วนะ และปิดท้ายด้วยนกอ้วน สัญลักษณ์ของสมาชิกชาวร้อนใน โดยรวมคือดูดีเลย ของที่ผมได้มาเนี่ย ก็คือไม่เห็นตำหนิเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กับการรีวิวฟิกเกอร์พี่เอก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ See you again yesterday อย่าลืมเป็นร้อนในนะครับ เจอปืน